สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ two MeowGaming Channel เนาะกลับพบกันอีกครั้งนะครับกับเกมนี้ เกมที่ชื่อว่า Disc Room โอเค เอาจริงๆ กลับมาแบบนี้แล้วเนาะคือผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะว่าเล่นยังไง หืมเราเป็นตัวนี้เหรอ อ่า ภาพ เออ ลืมบอกไปว่าเกมเนี้ยเป็นเกมแนะนำของ yakkocmn เนาะ เออ โว้โว้โว้ เหมือนเราต้อง หลบให้ได้นานที่สุดนะ เอ้ยเอ้ย เฮ้อ แล้วจะผ่านยังไงอะ อือหือ อือหือ เรียบร้อย คืออะไรอะ Survival เกินห้าวิอ่ะเราผ่านนะเมื่อกี้ This form คืออะไรมันก็เป็นห้องห้องไปเงี้ยหรอ อ่ะ ลองดูลองดู แล้วกดไงอ่ะ อ่ะ ลองดู ห้องนี้ต้องทำอะไร ต้องอยู่ให้ได้เกินสิบวิ โห มันจะมีเวลาจากของ dev team ด้วยนะว่า dev team โอ้ย เรียบร้อย <laughs> นี่ทางขวานี่เนาะเห็นปะเออ เวลาว่า dev team เขาได้มากสุดเท่าไหร่ มา ห้องนี้ต้องเอาชนะ dev team แล้วกัน เออ เกมมันมีความเป็น arcade สูงดีนะ แบบหยิบมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ อือหือ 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 พ้นไหมเนี่ยเรียบร้อย โอเค ได้ห้าสิบแปดวิเลยเหรอ ขอดื้อ ขอดื้อ อีกสักรอบ เรียบร้อย เปลี่ยนห้องเถอะ มีกดอะไรได้ไหม มีกดวิ่งเหรอ อ๋อ วิ่งได้ กด A ค้าง เราจะวิ่งทะลุดิสได้ ถ้าวิ่งหลบเราน่าจะสบายป่ะ นั่นเนี่ย ยัง ยัง ยังแขนเดฟอยู่นะ อื้อหือ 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 ลุ้นจัดจัด เฮ้ย แล้วจะไปยังไง เฮ้ย โอ้โห นิดเดียว สิบสองวิเอง เฮ้ย อ่ะห้องนี้ห้องนี้ เฮ้ย สนุกนะ ผมบอกเลยเกมเนี้ย เห็นแปลกๆอีกว่าเอออะไรวะเนี่ย เฮ้ยแปดวิ วันนี้มันหลบยากเนาะ เรายังไม่ชิน อ๋อ มันจะพุ่งหาเราเหรอ ขอดูก่อน เออ พุ่งหาเราจริงๆด้วย ไม่ใช่นะ พุ่งยังไงวะเนี่ย อันเนี้ย หือ หือ อันนี้หลบยากมาก ไม่เป็นไรห้องอื่นต่อ เรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โห อะไรของห้องนี้เนี่ย มันไม่แปลกไปเหรอ จะหลบยังไง เอ้ย มีสีเหลือง สีเหลืองคืออะไรอะ อือหือ อือหือ โอ้ย มันไม่มีที่ให้ยืนแล้ว เฮ้ย ผมชนะเดฟทีมว่ะเนี้ย มันไม่มีที่ให้ยืนแล้ว โอเค โอ้โห ดิสผสมกัน ผมเกลียดไอ้สีฟ้าเนี่ย เฮ้ย นั่นไง เรียบร้อย ไม่เป็นไร เฮ้ย ดิสใหม่ โอ้โห โอ้โห อือหือ เอาจริงๆก็เหมือนจะค่อนข้างจับทางแล้วนะ อยู่ริมๆไว้เนาะ แล้วค่อยแดดหลบเอา อืม จับทางไปแล้ว จับทาง แตกหนึ่ง มีแมปไหม อันใหม่อีกแล้ว อันนี้มัน อือหือ โอ้โห อันนี้ <laughs> เค อันนี้โหดเกิน อ่ะเลยต่อ เฮ้ยดิสมีเยอะมากนะ เยอะกว่าที่ผมคิดเยอะ เยอะเลยอ่ะ อ๋อมีอันนี้เราต้องเก็บของด้วย สู้กับบอสเหรอ ก็มาดิครับ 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 อืม ก็มาดิครับ เฮ้ย มีโหมดสู้บอสด้วย นั่นคือลูกอะไรอ่ะ คือลูกอะไรอ่ะ ผมมาด่านใหม่เลย ใช่ไหม อ๋อเคยต้องอยู่ตรงกลางเหรอ โอ้ต้องอยู่ตรงกลางเท่านั้นด้วย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ อ๋อเดินช้าด้วย โหไอเดียดีมาก อาจจะเป็นดูเกมที่ดูง่ายๆแต่สนุกนะผมบอกเลย เออ มี slow ด้วย โห dev team กดไปหนึ่งนาทีกว่า เอ้ย เอ้ยเชยเรียบร้อย อ๋อ ได้ skill ใหม่ ไม่เอา เอาวิ่งแหละ เฮ้ย คือแล้วเนี่ย โว้โว้ หืม อันนี้มันจะหมุนแปลกๆนะ หรือว่าด้วยสีมันแฮะ มันดูหมุนเป็นวงกลมเลยอะ อือหืออือหืออือหือ อือหือ อยู่ใกล้สีม่วงอันตราย เฮ้ย โหยเรียบร้อย นั่นอื่นมั่ง อันนี้ โหมีสีม่วงเล่นยากขึ้นเยอะเลยฮะ ยา เฮ้อโดน โอเค ห้องนี้มั่ง ลูกใหม่อีกแล้ว อ๋อ อันนี้มีสอง speed ช้ากับไว อือหือ เรียบร้อย อีกสักรอบ โอ้ย โอเคแหละ บอสอีกแล้ว ใช่ไหมใช่บอสปะ น่าจะใช่นะ อ๋อต้องยืนตรงกลางให้ครบเวลาเหรอ อ๋อ โหแล้วพี่ไม่ให้ผมยืนตรงกลางเลยอะ ครึ่งทางแล้ว อือหือ นิดนึง อ่ะจบแล้วทำแล้วเนี่ยกู จริงๆสโลน่าจะเหมาะกว่าเปล่านะ ใช่ไหม เออโอ้ย ลองสโลมั่ง จบแล้วถ้าเราผมนึกว่ามันจะนับเวลาให้แต่มันก็ไม่นับนะ ถ้าไม่นับนี่ก็ยากอะ ยากเหมือนเดิม เฮ้ย เออ โอ้ยมันกดได้เรื่อยๆนี่ใช่ไหม โอ้ย นิดเดียวเอง ไปด่านอื่นมั่ง อือหือ ผมว่าแดดหลบเฟี้ยวกว่านะ เฮ้ย โอ้โห สิบเจ็ด ไปลุยบอสใหม่ เอาแดดแหละน่าจะง่ายกว่า ทำเซียนทำเซียนเย็นเก๊กก่อน เหลือเจ็ดวิแล้ว หูยสามวิเองนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยผ่าน easy easy ตรงไหนวะ อ๋อเจอคนอื่นด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ คือใครอ่ะ โอ้ย อันนี้คืออันใหม่ใช่ไหม ไม่เป็นไร ลองลองเป็นด่านดู มันคืออะไรอ่ะ โอ้โห อันจิ๋ว เออหือ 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 โอ้โห อันนี้โหดจริง ยากมากปวดตาเลย ด่านไหนเนี่ย รอให้ได้สิบวิ น่าจะได้นะ เฮ้ย โอ้โห มีอุปสรรคที่พื้นด้วย อ่ะสิบวิละ สบายสบาย โอ้ย โคนเหรอ ทำอะไรได้ ขอลองหน่อย อ๋อ เราจะไม่ตายจนกว่าโคนเราจะตายใช่ไหม อันนี้ไม่โกงเหรอ อ่า ไม่โกงฮะ อืม ไม่โกงแหละ โอเค เดี๋ยวมีทางไหนให้ไปอีก เรามาแล้ว อันนี้ปลดล็อกยัง เซอร์ไวศูนย์ซีคอนออเลส ก็คือให้ตายเลยเงี้ยหรอ ทำไงอ่ะ แสดงว่าต้องมีย้อนเวลาแน่เลยผมว่า โอ้โห เฮ้ย ชอบไอเดียว่ะ มีแบบมองไม่เห็นด้วย คืออะไรอ่ะ ดูดเงี้ยหรอ ขอลองหน่อย อ้าว จะดูดทำไมอ่ะ เพื่อ ห้องนี้ดู ห้องนี้ก็เคลียร์แล้วเนาะ ห้องนี้อ่ะ โอ้โห เอาผมเอาดูดมาเหรอเนี่ยดูดมาทำไมวะเนี่ย เออเรียบร้อย ยังไม่ได้ยังปลดล็อกไม่ได้ ห้องนี้ ห้องนี้ก็ปลดแล้วห้องนี้ห้องนี้ คืออะไรวะเนี่ย โคนเอาแดดแล้วกัน แดดน่าจะเหมาะกับฆ่าบอสสุดนะ หรือเปล่า โอ้บอสตัวนี้อึดจัง โอเค เออ อีกนิดเดียวเอง เอาให้เซอร์ไวเหรอ ใช่ไหม อ๋อ งั้นต้องเก็บลูกนี้ให้เร็วที่สุด เอ้ยนิดเดียวเองสองอันเอง เฮ้ยทำไมเดฟทีมเขาทำได้ง่ายจังวะ สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด โห เก้า สิบเขาเอาดูดมาแน่เลยผมว่า ว่าอะไรลองดู สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย เขาโดดมาแน่เลย อ้าวกูทำอะไรวะเนี่ย สอง แปดเก้า สิบ โอ้ยนิดเดียว อ๋อโดดมาจริงๆด้วยด่านนี้ ไปนี่ต่อ เอาจริงเล่นเพลินๆเหมือนกันเนี่ย ผมว่าผมเล่นแป๊บเดียวสิ เออสนุกกว่าที่คิดนะ เรื่อยๆ ถามว่าให้กดไหมเหรอ เออ ถ้าไม่มีเกมเล่นแก้เซ็งก็น่ากดอยู่นะ เพราะว่า เออ ไอเดียเขาเขา execute ไอเดียได้ไอเดียได้ดีมากเลยนะเกมเนี้ย คือแบบ ไม่ต้องมี ไม่ต้องมี learning curve อะไรอะ อยากจะเล่นแบบสนุกสนุกยากๆหน่อยก็โดด โดดใส่ได้เลย เออ คือความเฟี้ยวของเกมนี้เนาะ จบแล้วผมไม่ได้โดด สักอันเลยเรียบร้อย วู้ ว้าว วู้ เอาเรื่อง สอง โหจะสู้บอส dev team โหดมากเลยนะ ยี่สิบวิขึ้นทุกอันเลย โอ้ย เรียบร้อย ตาเราสุดท้ายแล้ว โอ้ย โอเค ครับ ก็ ชื่อเกมอะไรนะ Cock Room ป่ะ เอ้ย ไม่ใช่ Cock Room ไม่ใช่นะ Disc Room โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ เออ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ฆ่าเวลาได้ดีนะ สำหรับคนที่ไม่ต้องการ learning curve ในการเล่นสูงมากเนาะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ